เกี่ยวกับผ้าไทยโดยเฉพาะผ้าไทยที่พระราชทานได้นะครับและวันจันทร์นี้นะครับ
ค่ะ
ของการสื่อสารรักษาและต่อยอดการนะ ออกแบบของผ้าไทยนั่นเอง
แล้วก็พระองค์ท่านเป็นต้นแบบนะคะว่าการสวมใส่ผ้าไทย ใส่ให้สนุกเนี่ยเป็นอย่างไร อย่างสุภาพสตรีหลายๆท่านก็จะได้โอ้โหได้เห็นแบบการตัดชุดผ้าไทยนะคะได้หลายๆแบบเลยทีเดียวที่มีความเก๋ไก๋ผ้าไทยใส่
ท่านมีนโยบายว่าในส่วนนะครับของทุกท่านนะด้วยหลายท่านกังวลว่าเอ๊ะจะต้องไปตัดชุดใหม่ นะครับมาร่วมเดินแบบกับเราเอ๊ะเป็นกางเกงนะที่สามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันอย่างผ้าไทยที่ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ ทีนี้การจัดการเดินแบบสนองพระดำริครับลำดับต่อไปเข้าสู่ชั่วโมงของพิธีการ ขอเรียนเชิญท่านทวีเสริม
รูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี
จะเสรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต ยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิ
ทุตินิ
ตติยัมปิ
นาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
สาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาปะทังสมาธิยามิ
เวระมณีสิกขา
จะสิกขาปทานิ สีลังวิโส
วิปติปฏิภาณายะสัพพสัมปติสิทธิยาปฏิภาณายะสัพพ
ภนันตุ สัคเค กาเม จะรูเป กิริสิขรตเต พระวจนังสา
ทวุ ตังพุท ธ ติยัมปิพุ ติ วิวัชชันตุสัพโกภวะอภิวาทนาสีลิตา โล ธัมมาวัฏันติยาติปิสา
ในการบำเพ็ญพระกรณียกิจ ด้วยพระหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา ปัญญาผ้าไทยสู่ความยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพ ตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก กลับสู่ชุมชน ส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล โดยได้พระราชทานลายผ้าแก่กลุ่มทอผ้าทั่วภูมิภาค และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าท้องถิ่นทั่วประเทศ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม จัดกิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศล และขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ที่ได้กระทำไว้ โปรดอภิบาลใต้ฝ่าพระบาท ขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสำเร็จดังพระราชฤทัยปรารถนา ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เคารพพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ตรงหน้า
เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์รองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นารีรัตนราชกัญญา